มีเรื่องเล่านึกขึ้นได้แล้วมันไปรับมาเขาเรียกอะไรตาตั้งหรืออะไรเหรียญอะไรหรืออะไรเนี่ยเสมาอะไรนะแม่นะอะไรก็เรียกอะไรนะ ไอ้ที่ทำคุณประโยชน์อ่ะไปรับ ของสมเด็จพระเทพมาสวดรับอยู่3 วัน ไปรับที่ พระราชวังสวนดุสิต ในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ มูลนิธิ5 ธันวามหาราช คือมูลนิธิเนี่ยได้ก็ได้เพราะเด็กกับฉันไม่ได้ด้วยแล้วเพราะว่าเขามาขอแรงแม่ชีที่เนี่ยไปทำใบสีทุกปี ทำใบสีตั้งเทียน ประดับเทียนชัยอ่ะเทียนเขาเรียกเทียนมหามงคลอะไรเวลาจุดพร้อมกันมีเทียนดอกใหญ่เอาไว้ให้นายกจุดเนี่ย พวกแม่ชีนี่นะไปทำทุกปีเขาก็เลย ให้ฉันว่าเป็นคนทำคุณประโยชน์แต่ความจริงไม่ใช่หรอกพวกแม่ชีไปทำพวกลูกๆไปทำก็เลยหลวงพ่อพอได้หน้าได้ตาไปรับ คราวนี้คนที่ทำคุณประโยชน์มีหลายคนอีกนะนั่งเป็นแถวพระที่นั่งต่ออาตมาเป็นประโยค9เป็นปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์เลย ที่มหาอะไรลืมไปแล้วมหาอะไร ฮะ อ๋อมหานรงค์ศักดิ์ อยู่ใกล้ๆ ก็เล่าให้หลวงพ่อฟังว่า ท่านอาจารย์ ผมเนี่ยโดนไฟช็อตไปเนี่ย25 27 นาที27 นาที เขาก็ปั๊มหัวใจเนี่ย เขาจะปั๊มแค่30 นาที10 ครั้งถ้าไม่ฟื้นเขาก็จะปล่อย ท่านสลบไป27 นาทีเนี่ย ท่าน ตายไปเลยว่านะเขาพาไป ที่ เจ้าบัญชีใหญ่ที่นรก ถามชื่อท่านท่านก็บอกชื่อ พ่อแม่ชื่ออะไรเกิดวันเดือนปีอะไรพอบอกเสร็จเขาบอกอ้าว หมดอายุเนาะน่าเสียดายตอนนี้ทำอะไรอยู่อะ มาถามท่าน ตอนนี้สอนหนังสือพระอยู่ สอน ให้นั่งกรรมฐานด้วย ท่านเป็นอาจารย์เป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ของพระ เอางี้ดีกว่ายังสอนอยู่ให้กลับไปก่อนนะเนาะ ยังทำคุณประโยชน์ได้หมดอายุแล้วยังกลับไปได้นะถ้าสอนหนังสือทำประโยชน์สอนสมาธิเนี่ยกลับได้ แต่ก่อนจะกลับสั่งไว้นะ คนมีบุญน่ะ ห้ามล่วงเกิน เขาขึ้นต้นเลยเจ้าฟ้าชายในหลวงพระราชินี สมเด็จพระเทพสำคัญที่สุดว่างั้น แล้วเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทุกพระองค์ไม่ควรเจ้าฟ้าทุกพระองค์เนี่ยบรมวงศานุวงศ์อย่าไปล่วงเกินท่าน มีบุญ แต่คุณมนชัยก็แถมสังฆราชอีกคนหนึ่งอีกองค์หนึ่งก็ถูกอ่ะเพราะว่าสังฆราชเสด็จปู่อยู่ด้วย แล้ว เขาก็พาผมมาส่ง ผมก็คล้ายๆมันเหวเขาถีบลงเหวเลยไอ้ห่ามันถีบพระได้นึกในใจ <laughs> โมโห มันเป็นคนมันถีบก้นบึ้งกระเด็นลงมาตกใจ ได้ยินเสียงเขาบอกฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ก็รู้ตัวขึ้นมาเลย เขาบอกอีกครั้งเดียวถ้าหากว่าไม่ฟื้นเขาก็เลิกปั๊มแล้วเขาจะปั๊มแค่10 ที ไฟช็อต แล้วท่านก็มาหันมาถาม อาตมาว่า นี่อาจารย์ เชื่อไหมที่ผมเล่าเนี่ย <laughs> ผมไปเล่าให้ใครเขาก็หาว่าผมสติไม่ดีพูดมันคล้ายๆว่าคนตายก็เห็นไปทั่วอะไรเงี้ย ผมบอกเชื่อที่ทำไมไม่เชื่อเล่าไอ้คนจดบัญชีนะผมรู้จักมันนะรู้เปล่า <laughs> ท่านก็กลับหัวเราะคิดว่า เราไม่เชื่อท่านนะท่านบอกแม่ผมก็เจอแต่แบบนี้ก็ว่า เอ้าผมรู้จักชื่อจริงๆนะ ก็บอกท่าน ท่านก็นึกยังไงไม่บอก มาไหนลองบอกแล้วมันชื่อเราก็ชื่อพระการไง <laughs> พระการเจ้าบัญชีใหญ่ที่เราสวดมนต์น่ะเนาะ <laughs> เนี่ยนี่เกิดกับด็อกเตอร์เลยแล้วท่าน จากนั้นมา พอถึงวันเกิด เจ้าฟ้าชายวันที่28จะถึงวันเกิดท่านคิดเอ๊ะจะทำอะไรถวายคนมีบุญด้วยนะนึกในใจ โอ้อย่างนี้ดีกว่าพานักศึกษาทั้งหมดเนี่ย ทั้ง 2,700 กว่าองค์เนี่ย ขออนุญาตไปสวดที่ พระบรมมหาราชวัง ทำหนังสือมาที่แรกว่าจะสวดที่สนามหลวง อธิการบดี ประธานอธิการบดีท่านบอกมันของ สงวนเนี่ยอย่าไปทำไม่ได้แล้วตรงเนี้ย เขาก็เลยไม่ขออนุญาตพระทางพระนะทำหนังสือถึงเจ้าฟ้าชายเลยขออนุญาตเจ้าฟ้าชายอนุมัติ แล้วบอกว่าแล้วจะให้ หม่อมอะไรวันลีเลยอะไรนั่นคืออะไรนะ ไปจุดเทียนชัยให้ ที่โบสถ์พระแก้วนั่งเต็มโบสถ์นั่งล้นลงมารอบข้างนอก ไปสวดถวายวันเกิด ไม่รู้จะสวดอะไรดีนึกในใจเอ๊ะไม่มีอะไรดีเท่าคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็สวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนคันจะสวดธรรมจักรหรือพระนักเรียนก็ไม่ค่อยได้เอาอิติปิโสเนี่ยสวดไปเลย บอกจะสวด100ก็น้อยไป เพราะไม่เคยสวดเนี่ยเนาะ บอกสวดถวายสัก500กันแล้วกัน500บอกสวดตั้งแต่ บ่าย4 โมงคิดว่าจะไม่ค่ำที่ไหนแล้วกว่าจะเสร็จ2 ทุ่มเลย ยังไม่ถึง2 ทุ่มดีเลย ทางสำนักพระราชวัง เอานมกล่องกับน้ำขวดนมาถวายพระที่สวดตั้งใจไปสวดถวายเฉยไม่ได้เอาอะไร แล้วก็สนามหลวงปีนี้ก็นิมนต์มาสวด ธรรมจักรถวายในหลวง บอกองค์ไหนไม่สวดไม่ได้ก็ให้พิมพ์แจกให้ทุกองค์ให้ถือใส่มือเลยสวด ท่านก็ เป็นรายแรกไปว่าตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของ กรุงเทพมหานครตั้งขึ้นน่ะพระเป็นพันที่ไปสวดถวายในหลวงในพระราชวังไม่มีเป็นครั้งแรก กองประวัติศาสตร์จดทันทีเลย <laughs> ภายใต้การนำของมหานรงค์อธิการรองอธิการบดี เรื่องนี้ ท่านบอกว่า แล้วพอดี วันนั้นน่ะวันที่ไปสวดในสนามหลวงอ่ะ สมเด็จพระสังฆราชท่านก็ว่านรกมีจริงนะท่าน บอกนะ ไม่ใช่สวรรค์นะอกในอกนรกในใจนรกนี่มีจริงมันไหม้เผาลนได้จริง เมื่อตายไปแล้วตามคัมภีร์พระพุทธศาสนา ท่านมหาก็บอกว่าเนี่ยผมเชื่อสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยท่านพูดบ่อยจังเลยผมก็เชื่ออีกคราวที่ผม เนี่ย สลบไปเนี่ยหรือว่าตายไป27 นาทีเนี่ย นี่แสดงว่า องค์เนี้ยท่านมีบุญนะ มีบุญ เพราะฉะนั้น คนที่เขามีบุญเนี่ยนะมีบุญกินบุญกินกุศลนะหนูว่าอยากใครเขานินทาว่าร้ายเธอก็รีบลุกหนีซะเขาถ้ากลัวจะพยักพเยิดกันนะ ลุกหนีซะงั้นก็อมไม่ดีอมน้ำในกึ่มนะกินน้ำอมไม่พยักพเยิดทำแกล้งบ้วนน้ำไป กุ๊ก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 ไปแล้วก็ <laughs> โอ๊ยขอโทษปวดขี้ปวดเยี่ยวก็ลาไปเลยดีกว่านะ เดี๋ยวโดนแน่ๆอยู่วัดเกตุมมีโยมคนหนึ่ง นั่งกรรมฐานไปเนี่ย นั่ง ไปถึงเดินเข้า ประตูไปเนี่ย ประตูเอ๊ะทำไมปิดข้างหลังปิดต้องครึ่งครั้งไอ้ไม่มาดูเมื่อกี้ไม่ใช่ประตูนี่มันเลื่อนปิดได้ประตูเหล็กหนาตั้งศอกนึงน่ะ เอ๊ะจะออกแบบไหนเนี่ย กำลังเดินคิดไว้จะออกแบบไหน บอกก็มี นายนิรยาบาลเขาว่าถ้าจะออกได้ต้องตอบว่า เทวทูตทั้งสี่มีอะไรบ้าง นี่พวกเธอถ้าหากว่าอยากจะกลับสวรรค์ไปเจอก็ต้องจำไว้นะเทวทูตทั้งสี่ เทวทูตทั้งสี่ถ้าเทวทูตทั้งสี่ของพระพุทธเจ้าเราก็ได้แก่ ป่วยตายสมณะ แต่ของเราต้องว่าเกิดแก่เจ็บตายว่างั้น <laughs> เทวทูตทั้งสี่ คือทูตของเทวดามาบอกเราให้รู้ว่าบัดนี้จะสิ้นอายุแล้วมันจะสิ้นอายุแล้ว ต้องตอบให้ได้ถ้าตอบไม่ได้ประตูไม่เปิดตอบได้ประตูต้องจะเลื่อนครึ่งคลังออกมากลับมาได้เว้ย คราวหลังกูไม่ซุกซนเที่ยวไปทั่วแล้ว <laughs> คือถอดได้ไม่มาก็อยากเอ๊ะจะไปไหนดีก็เดินเลาะวัดไปไปเจอ ทางทิศใต้ของวัดเห็นมีอ้าว เอ๊ะตอนนั้นมีแต่ป่ามะพร้าวได้มันมาอะไรมันมาวะเนี่ยฮะ เอาก็คนละภพกันเนี่ยนะ เห็นมีประตูก็ไม่เห็นมีเหล็กเหลือกอะไรเนี่ยนะก็เข้าไปนี่มา เหล็กเลื่อนมาคือเลื่อนมาจากข้างล่างไม่เลื่อนข้างๆนะมันเหมือนไม่เหมือนกับบ้านเราธรรมดาเลื่อนมาจากข้างล่าง ติดข้างบนดังกึกเลยโอ้โห ต้องแสดงว่า กว่าจะก่อสร้างเสร็จเนี่ยคงจะใช้ทุนเยอะเหมือนกัน <laughs> เนี่ยเพราะฉะนั้นจำไว้ไอ้ของที่จะเอาตัวรอดแต่สำคัญที่สุดก็คือ จำอิติปิโสไว้ สวดอิติปิโสเนี่ยนะ สวดไม่ทันจบแล้ว สวดได้สัก 4-5 คำเขาก็มันหลุดออกมาเองลอยพ้นกำแพงมาเลยสวดอิติปิโสเนี่ยเพราะฉะนั้นทำให้คุ้น เกิดเรื่องเกิดราวตกอกตกใจแล้วอิติปิโสภควาหลังสัมมาเขาไว้ มีที่เดียวเท่านั้นที่ถ้าสวดไม่ถูกแล้วไม่ออก คือ คุกจุลพันธ์เนี่ยจุลพันธ์ คือพระโพธิสัตว์เนี่ย ไปนรกเราก็นึกถึงอิติปิโสเลยมันก็ไม่ติดใช่ไหมก็เลยต้องทำคุกพิเศษไว้สำหรับจับพวกนี้อีกทีหนึ่งเอาเจ้าคุณจุลพันธ์เผื่อกันดื้อกันดื้อนรกเนี่ยไม่ได้กินหรอกเพราะว่าพอได้อิติปิโสหลุดลอยบึ้งหมดเลย เพราะฉะนั้นพวกเธอเนี่ยพากันสวดก็พยายามทำให้คุ้นเคย ก็เลยมีนรก ไม่ใช่นรกเขาเรียกคุกจุลพันธ์อยู่ในสวรรค์สำหรับขังพระโพธิสัตว์ตัวดื้อ ถ้าสวดไม่ถูกทุกอักขระ สวัสดีไม่ได้ออกหรอก อยู่นั่นแหละ ใครทำอะไรให้จะกวาดให้เอาหัวกวาดนะหัวกวาดไม่ใช่มือมือเท้าไม่ใช่เอาหัวให้ไปกวาดพื้นกวาดอะไรให้หัวทำทั้งนั้นเลย แสดงว่าหัวสมองมึงขี้เธอมึงยังถึงทำผิดไม่รู้ไม่มีปัญญา เอาหัวทำ ที่ต้อง ธรรมปุริสสารถิเนี่ยนะธรรมสารถิธรรมปุริสสารถิไม่ได้ทำนะต้องธรรมปุริสสารถิ ติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังปุริสธมสารถินะแต่พวกเธอไม่สำคัญแล้วพวกเธอว่าไม่ทันครึ่งเดียวก็ออกแล้วแหม นี่สำหรับพระโพธิสัตว์ความจริงไม่ค่อยได้บอกนะบอกให้มันว่าผิดๆมันจะได้อยู่นานๆให้เข็ด <laughs> จำเอง <laughs> ปุริสธรรมสารถิ ฉันก็ไม่ได้บอกโยมบางทีฉันเวลาฉันสวดฉันก็มันเคยอ่ะมันเคยปุริสธรรมสารถินะ ถ้าไม่ว่าตัวนี้นะแม่ส่วนมากติดกันตรงเนี้ยปุริสธรรมสารถิและในหนังสือเดี๋ยวนี้ก็หลอกไว้ด้วยเนี่ยข้างล่างเขียนธรรมสารถิเลยนะ <laughs> ปุริสธรรมสารถิว่าทำเลยไม่ใช่ธรรมะ เอาลองสวดหน่อยสินะพร้อมกันก็หลวงพ่ออิติปิโสภะคะวา
สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
ธรรมสารถิเห็นไหม <laughs> โดนน็อกนะพวกนี้ต้องห่วงรับรองอยู่นาน <laughs> ความลับรั่วยังไม่ได้นะ <laughs> มันเคยตัวนะปุริสธรรมสารถิทำแล้วน็อกเลย <laughs> ธรรมะแปลว่าฝึกธรรมะแปลว่าฝึก ถ้าธรรมก็ธรรมะสินะไม่ได้นี่แปลว่าปุริสธรรมะแปลว่า ธรรมะแปลว่าฝึกปุริสะแปลว่าบุรุษสารถีแปลว่านายสารถีผู้ฝึกบุรุษก็แปลถอยหลังเนี่ยบาลี อ้าวพนมมือเข้าจะบวชให้นะตั้งใจคุณ ท่านเจ้าคุณพระเทพวิมล เมธี ศรีปริยัติดิลก ตรีปิฎกวราลงกรณ์ มหาคณิสร บวรสังฆารามกามวาสี นี่เป็น ชื่อเต็มของพระเดชพระคุณท่านรองเจ้าคณะภาค ท่านได้เมตตามาเพื่ออนุเคราะห์ พวกเรา ให้ได้ฟังธรรม เพราะว่า ได้รับมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนที่ท่านพระองค์จะพระราชทานถวาย สัญญาบัตร ในหลวงมันก็ ไหว้หนหนึ่งแหละนะหนึ่งหน พอ ถวาย พัดยศก่อนจะถวายพัดยศท่านก็ไหว้หนหนึ่งอ่ะ ก่อนจะถวายผ้าไตร ในหลวงท่านก็ ไหว้หนในหลวงไหว้ถึง3 หนเนี่ย สมเด็จพระเทพ เป็นพระเทพก็ไม่ใช่สมเด็จของเขาไป มีบุญ พระที่ในหลวงไหว้เนี่ยพระมีบุญนะ ถ้า ที่ว่ามีบุญเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าปุเพกตปุญญาตาความเป็นผู้มีบุญในปางก่อนเป็นมงคลสูงสุด